ตอนที่สองผาแดงนางไอ่ เมื่อกระดิ่งทองส่งเสียงกังวานขึ้น นางไอ่คำได้ยิน เกิดความสงสัยจึงออกมายืนที่หน้าต่าง เห็นกระรอกเผือกตัวน้อยแขวนกระดิ่งทอง เต้นไปมาบนกิ่งงิ้ว ด้วยท่าทางน่ารักน่าเอ็นดู ก็คิดอยากจะได้กระรอกเผือกนั้นเหลือประมาณ จึงสั่งให้หาคนล้อมจับ แต่ก็ไม่มีใครจะจับกระรอกน้อยตัวนั้นได้ และกระรอกก็ยังเต้นไปมาอยู่บนกิ่งงิ้ว ต้นนั้นเหมือนกับการยั่วยุ ความคิดเอ็นดูกลับกลายเป็นความโกรธ นางจึงตัดสินใจให้นายพรานแม่นธนูยิงกระรอกตัวนี้ เมื่อจับเป็นไม่ได้ก็จับตายซะเลย แต่คราวนี้กระรอกเผือก เหมือนจะรู้ว่านายพรานเอาจริงจึงกระโดดหนีจากต้นงิ้ว ต้นนั้นเต้นไปตามต้นไม้ต่างๆทั่วนคร จนกระทั่งเต้นไปจับอยู่บนต้นมะเดื่อต้นหนึ่งซึ่งกำลังมีผลสุกเต็มต้น ผลกรรมแต่ปางก่อนและแรงอธิษฐานของนางไห่ในชาตินั้นตามมาทัน กระรอกเผือกเผลอตัวมัวแต่กัดกินผลมะเดื่อสุก ด้วยความหิวก็โดนลูกศรของนายพรานทะลุกลางลำตัวดิ้นทุรนทุราย ก่อนสิ้นใจตายท้าวพังคิน ในร่างกระรอกเผือกก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ร่ายมนต์อธิษฐานว่าขอให้ร่างกายของเราใหญ่โตเท่าช้างสาร เนื้อหนังของเราจงเพียงพอแก่การเลี้ยงดูผู้คนทั่วทั้งเมือง สิ้นคำอธิษฐานกระรอกน้อยก็ขาดใจตาย หล่นลงจากต้นมะเดื่อในบัดดล จากกระรอกเผือกตัวน้อยกลับกลายเป็นกระรอกตัวใหญ่มหึมา นายพรานเป่าประกาศให้ชาวบ้านมาช่วยกันลาก เมื่อลากไปได้สักพักก็หมดเรี่ยวแรงที่จะลากต่อไปได้อีก จึงพากันมาแล่เนื้อกระรอกเผือก ณ จุดนั้น บริเวณบ้านท่าแร่ แล้วแบ่งแจกจ่ายกันจนทั่วทั้งเมือง แม้แต่พระธิดาไหคำก็ได้รับส่วนแบ่งในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ยกเว้นแต่พวกแม่ร้างแม่ม่ายไม่ได้รับส่วนแบ่งเนื้อกระรอกเผือกในคราวครั้งนี้ ขอเล่าอดีตชาติของท้าวพังคินคั่นรายการตรงนี้เสียเลย คือในชาติก่อนท้าวพังคินกับนางไห่เป็นสามีภรรยากัน แต่ท้าวพังคินในชาตินั้นเป็นคนใบ้ นางไห่ก็ดูแลปฏิบัติสามีอย่างดียิ่ง ครั้งหนึ่งทั้งสองเดินทางไกลผ่านป่าเขาลำเนาไพร ได้มาเจอต้นมะเดื่อผลสุกเต็มต้น ในระหว่างทาง ผู้เป็นสามีได้ปีนป่ายไปเก็บกินผลมะเดื่อสุก ไม่ได้คำนึงถึงภรรยาผู้นั่งคอยดูอยู่เบื้องล่าง และเอ่ยปากขอให้สามีโยนผลมะเดื่อสุกลงมาให้ แต่ไม่ได้รับความสนใจจากสามี เมื่อเขารู้สึกอิ่มแล้วก็ได้ปีนลงมาแล้วเดินทางต่อไป ผู้เป็นภรรยาไม่อาจเดินตามสามีได้เพราะตนเองหิวโหย จึงตะกายขึ้นต้นมะเดื่อ ต้นนั้นเก็บกินผลสุกจนพอแก่ความต้องการ เมื่อลงจากต้นมะเดื่อแล้วก็ออกเดินตามหาผู้เป็นสามี หาอย่างไรก็ไม่พบ หมดแรงนั่งกอดเข่าเหงาหงอย ทุกข์ตรมทรมาน เมื่อพอจะเดินต่อไปได้ก็ลุกขึ้นเดินทางต่อไป ถึงต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำจึงลงอาบน้ำดื่มกินจนเกิดความสุขสบายใจ กลับขึ้นมานั่งภายใต้ต้นไทร อธิษฐานจิตขึ้นว่าชาติหน้าขอให้สามีตายอยู่บนกิ่งไม้ และแม้ได้พบเห็นกันก็อย่าได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลยสาธุ สามีในชาตินั้นได้กลับมาเกิดเป็นท้าวพังคิน และถูกลูกศรนายพราน และตายบนกิ่งไม้ทุกประการ ในค่ำคืนที่ชาวเมืองเอกชทีตา อิ่มหนำสำราญด้วยอาหารที่ปรุงจากเนื้อกระรอกเผือกตัวนั้น ณ เมืองนาคบาดาล พญานาคราชพอทราบข่าวว่าพังคินนาคลูกรัก ถูกลูกศรยิงตายอยู่บนเมือง เอกชทีตา แม้ที่สุดเนื้อของพังคินนาค ก็ถูกพวกชาวเมืองเชือดเฉือนแบ่งปันกันกิน ก็บันดาลโทสะอย่างรุนแรงดวงตาแดงก่ำดังดอกชบาจึงยกพลโยธานาคขึ้นสู่เอกชทีตานคร เวลาดึกสงัดทุกคนหลับสนิทก็เกิดเสียงกัมปนาทหวั่นไหว แผ่นดินได้ถล่มทลายกลายเป็นแผ่นน้ำไปทั่วทุกหนแห่ง ผู้ใดที่ได้กินเนื้อท้าวพังคินนาค คนผู้นั้นก็จะจมหายไปกับแผ่นน้ำ เมืองทั้งเมืองล่มสลายกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ในบัดดล คงเหลือไว้แต่บ้านของพวกแม่ม่าย ผู้ไม่มีโอกาสได้ลองลิ้มชิมรสเนื้อกระรอกเผือก จึงกลายเป็นเกาะแก่ง หรือดอนท่ามกลางน้ำหนองหาน จนทุกวันนี้ กล่าวถึงท้าวผาแดงแห่งเมืองผาโพง เกิดอาการร้อนใจกระวนกระวายมาหลายเพลา คิดถึงแต่นางไห่ใจเมืองเพียงอย่างเดียว ได้รีบเร่งเดินทางมุ่งหน้าสู่เอกชทีตานคร และเมื่อได้ทราบข่าวว่าเมืองกำลังถล่มทลายอยู่นั้น ก็กระโดดขึ้นหลังม้าบักสามม้าคู่ชีพ ฮอดเข้าสู่ตำหนักธิดาไหคำ คว้าแขนน้องขึ้นม้า พาควบหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่อนิจจาไหคำได้ลิ้มชิมรสเนื้อของท้าวพังคินจนอิ่มหนำ ไม่มีทางเสียแล้วแม้ว่าม้าบักสามจะกระโดดโลดแล่นไปณที่ใดแผ่นดินก็ถล่มทลายตามไปที่นั่น อีกทั้งเหล่าบริวารของพญานาคก็เนรมิตกายเป็นท่อนไม้ท่อนซุง ขวางกั้นเส้นทางขณะที่ท้าวผาแดงดึงเชือกบังคับม้า ให้หาทางหนีอยู่นั้น มันเป็นช่วงเวลาเส้นยาแดงผ่าแปด หางของพญานาคก็ตวัดแกว่ง กอดเกี่ยวรัดเอาร่างของไหคำออกจากอ้อมแขน ของท้าวผาแดงไปได้ในบัดดล ร่างของไหคำค่อยๆจมหายไปในแผ่นน้ำ ต่อหน้าต่อตาท้าวผาแดง สุดวิสัยที่จะช่วยไหคำสุดที่รักไว้ได้ เมื่อสิ้นไหคำทุกสิ่งทุกอย่างสงบเงียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท้าวผาแดงหันหลังกลับไปมองอดีตมหานครที่ยิ่งใหญ่ มีเพียงระลอกคลื่นที่ถูกลมพัดให้น้ำกระเพื่อมเท่านั้น มหานครเอกชทีตาที่เคยรุ่งเรือง ต้องกลับกลายมาเป็นหนองน้ำใหญ่ เหลือไว้แต่ดอนแม่ไม้ และอดีตรักอันหวานชื่นเท่านั้น เมื่อไม่มีไอ่คำผาแดงก็หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ตรอมตรม ระทมทุกข์ทรมานอยู่เพียงผู้เดียว และแล้วลมหายใจเฮือกสุดท้ายก็พรากชีวิต อันรันทดนั้น ท้าวผาแดงสิ้นใจตายเพราะความอาลัยไอ่คำสุดที่รักอย่างน่าเวทนายิ่ง และด้วยแรงพิษรักที่ไม่สมหวังนี้ ทำให้วิญญาณของท้าวผาแดง กลายเป็นวิญญาณอาฆาต แค้นต่อพญานาคเมื่อวิญญาณของท้าวผาแดง และท้าวพังคินนาค พบกันเมื่อไหร่การรบก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น ในการรบกันแต่ละครั้งใช้เวลาการรบถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน มีพื้นใต้น้ำหนองหานเป็นสนามรบ โดยไม่มีใครแพ้ใครชนะ แต่ก็จะรบกันไปเรื่อยๆ ส่วนวิญญาณของไหคำถูกจองจำอยู่ใต้พื้นน้ำหนองหาน เพราะนางเป็นตัวการอาฆาตแค้นของวิญญาณทั้งสอง จนกว่าจะถึงพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรพระองค์จะเสด็จมาโปรด และตัดสินคดีจึงจะทำให้วิญญาณทั้งสามได้หลุดพ้นจากโซ่ตรวนแห่งความทุกข์ทรมาน เพราะรักนี้คือโศกนาฏกรรมแห่งรัก ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้สติพุทธศานิกชนเกี่ยวกับความรัก เพราะอาศัยตัณหาจึงเกิดการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงเกิดการได้มา เพราะอาศัยการได้มาจึงเกิดการตกลงใจ เพราะอาศัยความตกลงใจจึงเกิดความใคร่ เพราะความอาศัยความใคร่จึงเกิดการฝังใจ เพราะอาศัยความฝังใจจึงเกิดการหึงหวง เพราะอาศัยความหึงหวงจึงเกิดความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงเกิดการปกป้อง เพราะอาศัยการปกป้องจึงเกิดการลงไม้ลงมือทะเลาะวิวาท แข่งแย่ง ขึ้นกูมึง โกหกหลอกลวงหยาบคาย และฆ่ากันตาย อกุศลธรรม ความชั่วร้ายทั้งปวงก็เกิดขึ้น พระไตรปิฎกเล่มที่สิบมหานิทานสูตร เท่านี้หรือความรักใครตำนานผาแดงนางไห่ ก็หนีไม่พ้นจากหลักคำสอนวงจรแห่งทุกข์นี้ไปได้ ข้อคิดที่ได้ต้นเหตุที่เด่นชัดแห่งความทุกข์หรือความชั่วร้ายในสังคม มาจากความอยาก เมื่ออยากก็แสวงหา เมื่อแสวงหาก็ได้มา ได้มาแล้วก็ตกลงใจ เมื่อตกลงใจก็เกิดความรักใคร่ รักมากก็ฝังมาก ฝังใจมากก็หวงมาก หวงมากๆก็ตระหนี่เห็นแก่ตัว ตระหนี่มากก็พยายามปกป้องรักษากลัวสูญหาย เมื่อพยายามปกป้องก็เป็นเหตุให้ถือศาสตราวุธ ทะเลาะเบาะแว้งด่าทอ ส่อเสียด หรือโกหกต่างๆ ความทุกข์ความเลวร้ายจึงเกิดขึ้นในหมู่มนุษย์ด้วยประการฉะนี้แล